ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับในรายการ Potato Thailand นะครับ วันนี้ก็แขกรับเชิญพิเศษครับ ก็คุณเป็นคุณไปนะครับ เอ่อคุณไปนี่ยศอะไรครับสามบ้างสามบ้างกี่จุดครับเอ่ออ้าวผมผมไม่อยากเป็นหัว
คุณเป็นหัวกันเลยครับ
คุณเป็นหัวเลย
สามบ้านสี่จุดครับ
เออคุณไปสามบ้างสี่จุด
คุณอะไรเป็นหัว
ผมผมเป็นหัวแล้วผมเล่นทีละหลุด
อ่าคุณกดคุณกด
เออผมกดแล้วผมกดแล้วผมก็ชื่อเติร์ดนะครับ เติร์ดซ่าเหรอเล่นนะเติร์ดธรรมดาครับเติร์ดไม่ใช่แปลว่าทีนะ
คุณจะมารีวิวแบบใหม่ครับ
ส่วนด้วยแต่ บางวันผมก็ไม่ค่อยเล่นเกมเขาแหละ เล่นแต่ WarZ WarZ HoN ฟีฟ่าอะไรพวกเนี้ยเล่นทุกวันบางวันก็ไม่เล่น แต่ส่วนใหญ่จะเล่น PB เอ้ยส่วนใหญ่จะเล่น WarZ มากกว่า นี่ก็เป็นครั้งที่สองกับสามก็ที่เล่น PB กับคุณไปนะ ก็ผมไม่ค่อยได้เล่นมากไง ก็ไม่ค่อยโหดเลยนักหรอกตอนนี้ผมก็เดินเล่นทั่ว map แล้วเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่แล้ว
มันยังไงเนี่ย มันยังไงเนี่ย map ใหม่ผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ผมต้องกด map ดูเนี่ย โอเคครับเกิดแล้ว
ผมก็เคยเล่น อย่าไปยิงกันครับอย่ายิงกันครับ
ไม่สนแล้ว
เรามา
ไม่สนแล้ว
ไม่สนเหรอไม่สนเหรอ คุณไม่รู้ซะแล้ว
เฮ้ย โอ้โห ไม่รู้ซะแล้วว่าครับใคร โอ้โห คนนี้ใช้คิด ดูดูผมใช้สไตล์ โอ้โห คิดอะไรอ่ะ เคยเล่นแล้ว
อยากเห็นไหมล่ะอยากเห็นไหมล่ะ
เคยเล่นแล้ว เราเล่นไม่เคยเล่นหรอก แต่เคยโดนพี่เขายิง คิดหัวใจแตก
โอ้โหแบบนี้คนแบบ
อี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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตาย
อี อี มีสไนผมก็สู้ ผมสู้มาทุกทาง มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ย โอ้โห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 
โอ้ย
เออมีปืนนี้แหละ ไม่ค่อยอยากเอาไอ้เนี่ยเลยลงเลยไป คุณคุณไป เอาปืนนี้ลงแล้วกัน
ตายเนี่ย
เลือดเหลือเท่าไหร่ ผมก็ยิงปืนพกเองนั้นน่ะ
ก็เหลืออยู่ประมาณห้าสิบกว่า
เฮ้ย โอ้โห แค่ห้าสิบกว่า อยู่ไหนเนี่ย
แต่อย่าง ถ้าอยู่ที่เองช่วงสมัยเอ้ยเจอละ
เฮ้ย
โอ้ยติดติดติด
ฮ่าฮ่าผมโหดผมโหด ก็ไม่ค่อยโหดหรอก ก็ไม่ค่อยได้เล่นนานอะไรนะ
ติดครับเลย
อ่ะ เราต้องไปบุกฐานเข้าฐานเข้าเราฐาน เอ้ยเอ้ยได้ยินเสียงเปลี่ยนมีดมีด
จะเล่นนะครับ
มีด มีดคือใช้มีดเลย เฮ้ย โอ้โห เห็นใครผ่านหน้าไปไม่รู้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่นี่เนี่ยยกขึ้นกระโดดลง
อ๋อ ผม ผมขออภัยด้วยที่ผมพูดอะไรผิดพลาดพลังไป
นี่นี่แตกแล้วเนี่ยโอ้
นี่ก็คือมอดผมนะครับ ก็อาจจะ เป็น เอ่อ ไม่สุภาพบางอย่างนะครับ ก็นี่มอดนะคอมก็ผมลืมลิงก์โหลดไว้แล้ว เดี๋ยวเออ เดี๋ยวค่อยลงให้ใหม่แล้วกัน โอเคนะ อู้
เรียบร้อยครับ
เอ้ยอะ เดี๋ยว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 
น่าจะคุณมาก
เดี๋ยวรู้เรื่องเลยเล่นกับใครไม่เล่นนะอ่า งั้นซ่อนแอบกันไหม งั้นซ่อนแอบกันไหม
ไม่แอบเหรอเออ เอาไปละ
ผมขอแอบก่อน ใครเจอก็ต้องตายใครไม่เจอก็ตาย ไปจ้ะ ซ้ายขวาหน้าหลัง ก็ผมบางทีอาจจะเงียบไปหน่อยนะครับเพราะพอดีเคร่งเครียดกับการเล่นเกม
เลือกเจอยิงก็ได้นะ
เจอยิงก็ยิงเจอก็ยิงกันได้สิครับรอใครตักริบบิ้นล่ะ
เอ้ยได้ยินได้ยินเสียงคนเดิน มันจะเปิดหน้ากากมันด้วย
อืมพอดีว่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้เปิดหน้ากากให้เหมือนกันนะ
หัวสบาย
ผมแอบลับๆในดงหลืบตึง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 โจ๊ะ ตึงโอ้โหอุตส่าห์เปิดตัวอย่างขนาดนี้แล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวนั่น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 
ยังไม่เห็นอีกเหรอ
ต้องอ้อมเราต้องอ้อม
ตึงตึงตึง
เราวัดเราวัดไปตรงดื่มแล้ว
ตึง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  ลับๆในดงหลืบ
เอ้ยนั่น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 
อยู่ไหน
เลือกสาวครับ
เขาอยู่ไหน
เป็นแล้ววะ
เขาอยู่ไหน
กลับมาที่เก่าดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยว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  เต้าแต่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 
โอ้โห
โอ้โหแล้วดูเขาใช้ ดูเขาใช้คิดดิคุณคุณผู้ชมดูเขาใช้คิดสิ ดูเขาใช้คิดสิ คิดกับเป็นกระจอกหมากะโหลกกะลา ตอกแป๊กปิ๊งปงปิ๊งเป้า เอาไว้ตก
เติม
การเดินเก็บเสียงก็ไม่ได้เก็บเสียงโอ้อะไรขนาดนั้นนะ
อื้อหือเขายิงแม่นมากครับ
โอ้โห โอ้โหเปลี่ยนปืนได้ไม่ได้เปลี่ยนปืนไม่ได้
มันต้องเจอ ปืนลับๆมันลง
เอ้ยทิ้งปืนพก เก็บปืนพกไว้ก่อน เผื่อกระสุนหมด
เราก็เยี่ยมยิงโอ้ยในช็อตเลยครับ
อู้ โอ้โหมาจากไหนเล่นส frame rate ตก frame rate frame rate
เนี่ยเออเห็นเห็นว่าเวลายิง headshot มันจะเสียงแบบที
ผมไม่สนละ ดังนั้นดังนั้นผมไม่สนครับ
เดี๋ยวเชื่อนะครับ ขึ้นขึ้น ได้ได้ตายเลย นั่นนั่นได้ยินเสียงที่ เดี๋ยวละ อือหืออือหือทำไมเหรอแต่เจอปุ๊บ
เฮ้ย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  ประชันปืนพก
เอาเจอปืนพกใช่ไหม
ประชันประชันพกประชันพก นี่คือศึกการเล่นประชันพกนะ
เออ
ยิงขู่สักสองสามนัดสิ คุณเล่นปืนอะไรวะโอ้ยเกรียนผมเล่นปืนพกธรรมดา
พกเองมันรัวกว่าข้าอีกอะเพราะข้ามันนักน้อยด้วยอีกอย่างมันคือมันไม่พังแล้วด้วย
แม็กน้อยหรือแม็กย้อยครับ
ชุบชุบไอ้คนนี้ดักมาละ เราขี่ตรงก็ได้
นี่ปืนปืนพกที่เกรียนที่สุดปืนคุณไปไป
ฮะ
เคยเห็นปืนพกกลเปล่า อ๋อ ปืนพกกลไง
ไม่ใช่ปืนพกที่ไหน
ก็เป็นปืนพกอะมันเป็นปืนพกอะ
ปืนพกปืนพกที่ไหนมันปืนพกปะ
ก็ไม่เคย
มันไม่ใช่ปืนพก
ไม่เคยเล่นปืนพกกลนะ
เอ้ย
เดี๋ยวไปดูใน YouTube ได้เลยเดี๋ยวให้ดูเลยปืนพกกล
มันไม่ได้พกดูซี่อ่ะเอ้ย เอ้ย เอ้ยมันมันตายยากจังวะ
นั่นแหละ พกยูซี่
จบละ เออเออเออ มันไม่ใช่พกละมันไม่ได้พกละ
<laughs> พกยูซี่ พกยูซี่ไงไม่เคยเห็นดอ <laughs> ไม่เคยเห็นดอ
เอ้ยมาทำไมค่ะค่ะเออ
โอ้ยเอ้ยขอขอไปครับผมพูดว่าไม่เคยเห็นดอดอ
เออ
พกยูซี่พกยูซี่พกยูซี่อ้าว
โอ้โห มันยืนอยู่กับจังๆแล้ว
ล่วง
จะตายด้วย ระเบิดด้วยจะทิ้งชีพเท่าไหร่ก็ทิ้งชีพได้
โอ้ผมใช้ปืนที่สากกากไอ้กากขออภัยครับผมใช้ปืนที่กากที่สุด ในเกมนี้แล้ว
เนี่ยพอเห็นเจ็บที่หัวไอ้คนเกม
โอ้โหคุณไปคุณไปรู้ไหมเมื่อกี้คุณไปเล่นซะ เมื่อกี้คุณไปเมื่อกี้คุณไปปาระเบิดทีนี่คือ
เจ
ผมกระตุกไปช่วงหนึ่งปาระเบิดตู้มหนึ่งปุ๊บกระตุกปุ๊บ
เออว่ะ
แล้วพอหายกระตุก
มันว่านะ
แล้วพอหายกระตุกผมก็จะ ไอ้แล้วพอระเบิดหายผมก็จะหายกระตุกเลย
เอออย่าปาระเบิดเนี่ยไม่เด็ดขาดแนะนำ ทำแบบนี้แหละ มันไปแล้วแป๊บเดียวนั่นแหละเขาอยู่แถวนั้นแหละเขาไม่ไปไหนไกล เขาอยู่ในฐานเนี่ยกำลังฝึกสตรีมอยู่เขายิงมาล่ะ
ไม่เอาผมไม่อยากเกรียนใคร อ้อมมาได้ยังไงวะไม่เคยเล่นด่านนี้อะสอนเล่นใหม่ดิ
ยับ
โอ้
เอ้ย
ตกใจตก
เออข้าก็ไม่เคยเล่นเคยเล่นครั้งแรกเนี่ย
ตกใจตกใจโทษทีโทษที ตกใจโทษทีโทษที ไปดูได้เลยผมใช้พกกล ผมจะอัพลง YouTube เฮ้ยอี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 
เรียบร้อย โอ้โหยิงไม่โดนเลย
โดนเลือดเลือดสามสิบ
จะท้อ
อ้าวคุณใช้พกกลรุ่นพิเศษใช่ไหมผมใช้สไนกล
จ้ะ
โอ้โหคุณมีแฟมเบดคุณจะโหดไปไหน นี่คุณเติมมาตอนไหนวะเนี่ย
โอ้ เออเมื่อเช้า
วางระเบิดเรียบร้อยละ
อ่ะ
โอ้โหคุณปาระเบิดทำไม
แล้วแบบ เรียบร้อยครับ
ใครบอกให้ปาระเบิด
ถ้ามันโดนไหมล่ะครับ
มัน frame rate ตก frame rate ตกคุณเข้าใจไหม
เออว่ะ ไอ้ไปฆ่าคาทีค่าแหลก
โอเค
ทำไม
yes sir
แต่ตอนนี้น้ำค่านะเว้ย
เอ้ย คุณไป คุณดูดิ เดี๋ยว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 ผมยิงคุณ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวคุณดูป้ายชื่อคุณนะ อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง เดี๋ยวคุณดูป้ายชื่อคุณนะ ผมจะยิงให้ช็อตอะแล้วป้ายชื่อด้านขวาเห็นนะ เป็นปืนพกเห็นนะ
เออว่ะ
ผมบอกแล้วผมใช้ปืนพกกล ไม่เชื่อผมไง
มันไม่ใช่โค้ครับ ไอ้เป้า headshot อะมันบังอยู่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ผมบอกแล้วผมใช้ปืนพกกล